クラッシャー京様の力を思い知れ。
俺はリンクジョーカーと共に生まれ変わった。
โอเคตอนนี้เราเจอกับลิงก์โจ๊กเกอร์นะครับ หรือเปล่านะ น่าจะไหวแหละนะ เก็บไปเลยเยอะเกิน <laughs> แบดเอ็น2ใบเลยนะ
スタンドアップザ
บังกาโด
スタンドアンドドローライド。
スタンドアンドドロー。
スタンドアンドドロー。
ライド。
俺様ライド。
バトルだ。ワンカードにアタック。
ヴァンガードにアタック。
ドライブチェック。ゲット。ไม่มีนะครับ
ダメージチェックゲット。
โอ้
ドロートリガー。
ตัวอะไรน่ะ
スタンドアンドドロー
นี่คู่ของลาดอนเหรอ ทำไมไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
ライド。ヴァンガードにアタック。ドライブチェック。
なにヒュートリガーダメージチェック。
トリガー。
ダメージチェック。
โอ้ทริกเกอร์นะครับ
スタンドアンドドロー。
ไรเหรอ
俺様ライド。出番だ。スキル発動。
スキル発動。グレード1リテギラニブロス。ชุบโอเคそしてこれ
コール。
バトルだ。ヴァンガードにアタック。
ヴァンガードにアタック。
ダメージチェック。
スキル発動。ソウルバスト。
スキル発動。
何？แบดเอ็นใบที่3
ヴァンガードにアタック。ドライブチェック。
Holy shit
ダメージチェック。スタンドアンドドロー。
แบดเอ็นจะเยอะไปไหม
目を閉じ深く絶望せよ。
ライドスターベイダーイマジナリープレーンドラゴン。
Star Vader Imaginary Plane ตัวตรึง
ダメージチェックゲット。
ได้แล้ว
ドロートリガー。
โดโรเทรียโอเคโอเรโนเมโท
ヴァンガードにアタック。ファーストチェック、セカンドチェック。
โอเค
ヴァンガードにアタック。
ダメージチェック。
โดโรทริกาโอ้ยเกรโตซังอะไร
スタンドアンドドロー。
สมิเดโดเกรโตซังกะนานี้
手札がいっぱいだぜ。
โอเคไลท์เป็นแบทเอ็น
強者の走りでお前にバッドエンドが訪れる。バッドエンドドラッカーに俺様ライ
โคล
ド。こいつだ。
เบียกาตัวนี้อัตตักคือ
リアガードにアタック。
สกิลโซบรัส
スキル発動。
พาวเวอร์อัพ5,000แล้วก็แต่กล่องแบทเอ็นแวนการ์ตัวนี้อัตตักคือ
ヴァンガードにアタック。ファーストチェック。
โนทริกา
セカンドチェック。
โนทริกา
チェックゲット。
นานี้
ドロートリガー。
ดูโรทริกาว้าว เป็นอาร์ตแบบ
スタンドドロー。
อาร์ตประจำซีซั่นนี้ด้วย สวยมากเลยเธอหน้าอาจปิดได้นะ อาจนะ
スタンドアンドドロー。
What? อ้าวไม่ตีใช่ไหมอ่ะ ไม่ตีก็กักแดม <laughs> ไม่ตีก็กักอ่ะเอ้า
ファーストチェック。
มา เล่นกันหน่อยมา
セカンドチェックゲット。ヒールトリガー。
มา หิวแล้วมา เล่นกันหน่อยมาไม่อะ
スタンドアンドドロー。
Come on, come on, baby.
ヴァンガードにアタック。
Come on, baby.
ファーストチェック。
セカンドチェック。
ผมรู้วิธีละ ยังไงเขาก็ล็อกหน้าผมไม่ได้ เดี๋ยวนะ ไม่ได้นี่หว่าโซผมหมด
手札がいっぱいだぜ。
ลืมเลย แต่ช่างมันแล้วกันนะครับ ผมจะเอาแบดเอ็นตีไปก่อนนะ ตีไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแหละ
ヴァンガードにアタック。ファーストチェック。セカンドチェック。
โซ่ผมหมดอะ เล่นไม่ได้ก็ช่างมันแล้วกัน เล่นงี้ไปจนกว่าเขาจะตีผม <laughs> สีดำยังไงเขาก็ตายนะ
スタンドアンドドロー。
ตีมาเถอะ ยอมแพ้ได้แล้ว ยอมแล้วตีมาได้แล้ว ไม่ใช่เจียนแล้วไม่ตีนะ
すべてがロックされた世界で並び立てレギオン。
ฮาเลยนะ ล็อกแล้วไม่ตีนี่นิสัยไม่ดีเลยนะ ไม่ล็อกด้วยนะ
ヴァンガードに
โอเค เขาตีแล้ว
アタック。
โอเค เขาอดได้ฮิวแล้ว เพราะเขาเอาเรียตีก่อน พลาดแล้วล่ะ
ヴァンガードに
เก็บเคออสไปตั้งขนาดนั้นแต่เอาเรียตีก่อน What?
俺様最強。
โอเรซามาไซโค ผมยังไม่ได้โชว์คอมโบเลยอะ What? Really? เดี๋ยวผมจะโชว์คอมโบใน Vanguard Area ต่อนะครับ ไปดูกันเลย โอเค เรามาต่อคอมโบกันเลยนะครับผม ก็มือผมจะเป็นอย่างนี้ ถ้าผมใช้ PG เสร็จแล้วปุ๊บนะ ผมก็ตามผมใช่ไหม ถ้าตามในเกมไม่กี่เลยนะ โอเค ก็ไลน์เป็นตัวนี้ครับ ก็จะบวกหมื่นเนาะ จากนั้นก็คอไปครับ คอไปให้หมดเลยนะ โอเค คอเสร็จแล้วจากนั้นเจี้ยนเลยครับ เอาฮิวกลับเข้ากล้องเกรด2ทั้ง2ใบแล้วก็ PG แล้วกันเนี่ย เจี้ยนมาซิกเมลิยอนนี่ครับ โอเค จากนั้น skill ของ Break Ride ใช่ไหมครับ แถวหน้าก็จะได้บวกหมื่นเนาะ จะเมื่อโจมตี โอเค van ได้บวก10,000แล้วโอเคเนาะ อ่ะ มา battle กันเลยดีกว่าเนาะ ก็เหลือให้2ตัวนี้ตีข้างไป มันก็จะกลับเตามันก็จะกลับใต้กองครับผม นี่ก็2 wave มันก็จะบวกอีก5,000ด้วยนะแต่ลืมหยิบแล้วก็ตีครับผม ร่วม2เอาเข้า soul 1ใบ superior call การ์ด1ใบเนาะ เป็น Frozen Ogre นะครับ superior call พลังเพิ่มขึ้น55,000นะ ขอไปในเสียงรถเนาะ ปุ๊บนี่ wave ที่3เช็ค กับใต้กอง second check ได้ heal สวยเลยอย่างงี้ 1 damage ปุ๊บ 24,000 wave ที่4เนาะ skill อีกคว่ำ ตีเสร็จคว่ำเข้า soul ให้ call เป็น Devil Summoner นะ ปุ๊บ พอ call เสร็จ อันนี้บวก15,000นะ skill Devil Summoner นะ เปิดไปบนสุด อ่ะ นี่โชคดีนะ เปิดเจอฟ็อก โอเค 6 6ยังวะ 1 5อันนี้5อยู่ปึ๊บกลับใต้กอง6เข้า soul superior call ตัวเดิมเลยนี่ครับ อันนี้ไม่กี่โชคดีไงมันเลยได้7นะ นี่7แล้ว skill Devil Summoner เปิดไปบนสุด อ่ะ8เอ้ยอันนี้7 boost ไปเลย แล้วก็8ถ้าโชคดีอีกอาจจะเจอเปิดเจอคู่อีกก็อาจจะเป็น10 wave ได้เลย โหดมาก มีแค่นี้แหละ บ๊ายบาย
แย่แล้ว มีสุดหล่อกำลังเอาลูอาร์ตลงโถส้วม ช่วยกด subscribe ช่วยลูอาร์ตหน่อย โอ้ขอบคุณที่ช่วยกันกดนะ